สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ อ่าที่ผมทำอยู่นี้ อันนี้เป็นต้น กล้าไม้ตะเคียนทอง คงจะสงสัยอยู่นะว่า <laughs> เอ๊ะทำไมผมทำแบบนี้ คือ อ่าที่ผมทำแบบนี้ผมจะนำไปปลูกนั่นแหละ แต่ว่า เอ๊ะทำไมไม่ปลูกทั้งตุ่มมัน คืออย่างนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อปีหกหกผมได้ปลูกป่าแห่งนี้ขึ้นมา ก็ปลูกไม้หลากหลายชนิด ตะเคียนทองก็เป็นหนึ่งในไม้ที่ผมได้นำมาปลูก อ่า ด้านหลังผมตอนนั้น คือปลูกเมื่อปีหกหกช่วงเดือน เดือนมิถุนายน ปลูกแบบไม่มีระบบน้ำ ผลปรากฏว่า ช่วงช่วงที่ ฤดูฝน อ่ามันตกอยู่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรไปเงี้ย มันก็มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะดี อ่าตะเคียนทองยางนา ทีนี้พอไปถึงหน้าแล้งหน้าแล้งของปีหกเจ็ด ก็สังเกตเห็นว่า มันเริ่มใบเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไป ก็ปล่อยมันไว้งั้นแหละ จนมาถึงเข้าฤดูฝนของปีหกเจ็ด ช่วงเดือนมิถุนายนก็ ไปหากล้าพันไม้เอามาซ่อม ช่วงจังหวะที่ผมทำการซ่อมนั้นผมก็ ไปถึงต้นที่มันตายผมก็ถอนทิ้งถอนทิ้งถอนทิ้งไปเลย แล้วก็ปลูก ทีนี้มันเกิด การเอะใจว่าเอ๊ะมันทำไมตายเยอะจัง <coughs> ยางนากับ ตะเคียนทอง ตายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอะใจ ทดลองขุดดูขุดดู ผลปรากฏว่า <laughs> อ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ราก ต้นที่ตายจะงอพับแบบนี้ รากรากมันไม่ได้เหยียดตรง อ่ะอย่างอันนี้ถือว่ารากปกติ ทีนี้ ผมก็สังเกตเมื่อปีที่แล้วที่ผมได้มา ผมก็มาช่วงแรกผมก็จะทำแบบ เอากรรไกรนี้ทิ่มดู ทิ่มดูด้านบนมัน ถ้าตัวไหนที่รากมันงอพับ พอเราทิ่มลงไปมันก็จะไปโดน อ่าเนี่ยมันมันก็จะเจอส่วนที่มันงอพับขึ้นมาเนี่ยเป็นแข็งๆเป็นนูนๆอยู่ ทีนี้ก็รื้อออกดูมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ไม่เอาต้นนั้นปลูก ก็เลือกคัดแล้วคัดอีกดูแล้วดูอีกเช็คแล้วเช็คอีกแล้วก็ปลูกซ่อม อ่าอย่างต้นนี้พอดีกล้องมันอาจจะมองไม่เห็น ผมซ่อมปีปีที่แล้วอ่ามันก็โต คือใช้ความระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษ <laughs> แต่ผลปรากฏว่ามันก็ยังมีตายอยู่ ทีนี้ต้นที่ตายก็ไปขุดดู อ้าวมันก็มี คือมันมันมันงอ <laughs> ลักษณะแบบนี้งองอไม่เยอะ อ่าบางคนว่าเอ้าทำไมไม่เคลียร์ก้นถุง คือลักษณะมัน มันจะงออยู่ อ่า ประมาณเนี้ย เราเคลียร์ก้นถุงออก มันก็ไม่ถึงมัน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 ไม่เจอที่งอ เราจิ้มดูด้านบนมันก็ไม่เจอ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ คือปัญหาแบบนี้เนี่ย ถ้ามีการรดน้ำถ้ามีการรดน้ำมันจะไม่ตายนะครับ ที่เป็นกล้าพันธุ์อยู่ มันจะไม่ไม่เป็นอะไรเลย มันก็โตปกติ แต่ถ้าเรานำมาตั้งไว้ ได้กล้าพันธุ์แล้วเอามานำมาตั้งไว้ปุ๊บเนี่ย ไม่มีการรดน้ำมัน ฝนไม่ตกไม่มีการให้น้ำถ้าดินในตุ้มมันแห้ง ประมาณ อ่าสามสี่วันปุ๊บใบจะเริ่มเหี่ยว เริ่มเริ่มเฉา ห้าวันจะร่วง เอามารื้อดูก็จะเจอสภาพรากขดรากงอนี่แหละ ดังนั้นก็เลยว่า ผมก็สังเกตว่าถ้าเราปลูกแบบไม่มีการให้น้ำปลูกไปเลย โอกาสรอดมันมีน้อยมากเนี่ย อย่างผมรื้อออกมานี่สิบกว่าต้น มีรากที่ดีอยู่ <laughs> อยู่ประมาณสามสี่ต้น นอกนั้นก็จะปัญหารากงอ ทีนี้ เราก็ปลูกไปก็เสียเวลาไปเป็นปี ปลูกร้อยต้นได้อยู่ประมาณยี่สิบสามสิบต้น อย่างนี้มันไม่ไหว ผมก็เลยทำการรื้อแบบเนี้ย รื้อออก แล้วก็ ตัดแต่งใหม่เลย ตัด อ่า เราตัดออกเลยหนีบออกเลย แล้วก็หนีบใบ อ่า เอาแบบนี้ปลูก ก็ปรากฏว่าโอเคนะครับอันอันนี้คือเป็นเป็นตัวอย่างที่ ผมทำเมื่อปลายปี ผมทดลองทำเมื่อปลายปีแล้วก็ เอาเสียบไว้ ตัดแต่งแบบนี้แหละ อ่าต้นมันก็รอด สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ทีนี้ปัญหาเรื่องของรากงอรากอะไรนี้มันจะไม่มีปัญหาเลย ดังนั้นปีนี้ผมเลยทำวิธีนี้ <laughs> ได้กล้าไม้จากแหล่งนี้มา แหล่งอื่นไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่แหล่งนี้ผมรู้แล้วว่ากล้าไม้ มันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าต้นต้นพยุงต้นประดู่ ต้นสะเดาต้นขี้เหล็ก ถ้ารากเป็นลักษณะนี้ไม่ตายนะครับไม่ตายแต่ว่ามันไม่โต ผมสังเกตหลายกรณีมากกับกับต้นไม้ ถ้ารากแบบนี้ไม่ตายแต่ไม่โตประดู่พยุง สะเดา ขี้เหล็ก กับอีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งถ้าตรง ตรงโคนมันเนี่ย มันบิดบิดเป็นเกลียว ลักษณะมันบิดบิด อย่างเงี้ย ถ้าเวลามาปลูกโตได้นะครับโตได้แต่ว่าต้นจะระทดระทวยจะ <laughs> จะโน้มจะเอ็นจะจะอะไรแบบเนี้ย เออก็เลยสังเกตเห็นว่าต้นไม้เนี่ยหากเราจะปลูกเนี่ยถ้าเราไม่พิถีพิถันปลูกไปเลย มันก็ปลูกได้อยู่แต่ว่ามันเสียเวลาทีนี้ก็เลย อ่ะปีนี้ผมต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษเนื่องจากว่าผมจะปลูกซ่อมเป็นปีสุดท้าย แล้วก็ที่ผมทดลองทำ ลักษณะตัดแต่งอย่างที่ผมว่านี่แหละ หนีบออกเลยเนี่ย เนี่ย เอาไปปลูก ผมปลูกซ่อมไปเยอะไม่ใช่ปลูกซ่อมหรอกปลูกเพิ่มปลูกเสริมไป อ่าช่วงนี้มันก็แตกยอดแตกใบ <laughs> ติดแล้วติดแล้ว มีการรื้อดูตรงรากตรงอะไรมันก็รากมันแตกใหม่ ก็ถือว่า มันได้ผลอ่าที่ที่ผมจะทำ ผมจึงเอาเอามาแนะนำเนาะเอามาแนะนำเผื่อว่าเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่ว่า เอ๊ะทำไมเราปลูกไปแล้วมันก็ตายปลูกไปแล้วมันก็ตายซ่อมแล้วซ่อมอีกอยู่อย่างนั้น อ่านี่ปัญหาเนี้ยแหละอ่าให้เจอให้ให้ดูชัดๆเลยเนี่ย อ่า หนีบออกเลยครับ แต่ เงื่อนไขคือ อย่าเหลือใบ <laughs> อย่าเหลือใบอย่าเหลือยอดไว้ตัดออกเลยมันมันไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวมันแตกใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า ช่วงที่เราปลูกแบบนี้ต้องเป็นช่วงที่ อากาศไม่ไม่ร้อน ช่วงที่ฝนมันตกชุกๆเพราะว่า มัน แดดแดดจะไม่จัดถ้าแดดจัดมันก็อาจจะไม่รอดแต่ถ้ามันไม่มีแดดมันก็เหมือนกับว่าเราชำไว้ใน ใต้ร่ม ในสแลน มันก็จะ โอกาสรอดมันสูง ให้ดูชัดๆนะครับว่า ลักษณะของ รากงอพับเป็นอย่างไร อันนี้ คือผมสันนิษฐานว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดู อ่า ที่เขา เวลาเขาเพาะชำกล้าไม้ก็มีการกรอกถุง ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ต้นกล้าพันธุ์เขาก็จะเพาะอยู่ในแปลงเนื่องจากว่า เพาะจำนวนเยอะๆก็จะไปถอนมา ลักษณะ แบบนี้ ซึ่งตรงปลายรากเนี่ย บางต้นมันก็จะยาวใช่ไหม บางต้นมันยาวเขาไม่ไม่ไม่มีการมาตัดแต่งส่วนที่มันอ่อนๆออก ทีนี้เวลาจะชำลงถุง เขาก็จะใช้ไม้จิ้ม ใช้ไม้จิ้มเป็นรูลง ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เอา ตรงนี้เอาเอารากมันนี้แหย่ลงไป ถ้ามันแข็งมันมันแหย่ลงไปมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า มันอ่อนพอพอเขาแหย่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันไปแตะกับขอบของ อ่าของของรูนี้มันก็จะงอพับขึ้น ทีนี้ เมื่อมันมีการเจริญเติบโต รากมันก็จะแตก ตรงปลายที่มันพับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะม้วนลงไปแบบนี้ลักษณะเนี้ย ตราบใด ที่มีการรดน้ำมันก็จะเจริญเติบโตไปได้ แต่ว่า ไม่มีการให้น้ำเมื่อไหร่ ไม่รอดนะครับ อ่าอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู หลังจากที่ผมแหย่ลงไปเนาะ เนี่ยลักษณะเนี้ยเนี่ยเนี่ย พอแหย่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะม้วนขึ้นมาลักษณะเนี้ย ดังนั้นในการ ชำกล้าไม้เนี่ย ผมแนะนำเลยให้ให้ตัดมีการขลิบ ปลายรากมันออก ไอ้ตรงที่มันอ่อนๆนี่เอาออก เวลา เราแหย่ลงไปปุ๊บนี่มันแข็งมันแข็งมันจะไม่งอพับ มันก็จะไม่มีปัญหาในลักษณะแบบนี้ แบบนี้ อ่าก็เลยเอา เอามาบอกเอามาแนะนำเนาะเป็น ถือว่าเป็นเคล็ด <laughs> เคล็ดลับ ที่คนอาจจะมองข้ามไม่ใช่เคล็ดลับหรอกมันเป็นเรื่องปัญหาหญ้าป่าคอกง่ายๆแต่ว่า เรามองข้ามไป ก็ปลูกบางคนก็ว่าปลูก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 ตายก็ปลูกตายก็ซ่อมตายก็ปลูกตายก็ซ่อมก็ทำอย่างนั้นแต่ว่ามันเสียเวลาเพราะว่ากว่าที่มันจะตายไม่ใช่ว่าปลูกลงไปเลยมันตายปลูกลงไปปุ๊บเนี่ย มันได้น้ำฝนได้อะไรมันก็มีการเจริญเติบโตโตไป พอมันแล้งปุ๊บมันก็ตาย อ่าถ้าเรารดน้ำมันก็ไม่ตายมันก็สามารถโตได้แต่ผ่านไป สามสี่ ปี อ่าพอหยุดรดน้ำโอกาสที่มันจะตาย <laughs> มันก็มีเยอะอีกเหมือนกัน ก็เลยอ่าทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ เป็น อ่าวิธีที่ผมเอามา อ่ามาบอกเนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะ เอาวิธีนี้ไป ทดลองใช้ดูหรือว่าอยากจะปลูกแบบเดิมก็ตามแต่สะดวกของแต่ละท่านนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิปหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันก็ กดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ